คุณทราบหรือไม่ว่า มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีสวัสดิการอะไรบ้างที่ช่วยสนับสนุนนิสิต สวัสดิการด้านการเรียน ทุกห้องเรียนจะมีเครื่องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีเครื่องปรับอากาศทุกห้องเรียนค่ะ สวัสดิการด้านการเดินทางภายในมหาวิทยาลัย จะมีรถรางและรถ EV บัสที่มีบริการทุกจุดสำคัญของมหาวิทยาลัย
ไปเลยเว้ย กำลังสิพากัน
แต่รถ EV บัสจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับนิสิตที่จะไปเรียนในเขตพื้นที่อำเภอเมือง และการใช้บริการของรถทั้งสองจะไม่มีค่าใช้บริการค่ะ สวัสดิการด้านสุขภาพในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นิสิตจ่ายเข้ากองทุนเพียง 300 บาทต่อปี จะได้รับสิทธิ์ดูแลสุขภาพ และศูนย์บริการสุขภาพนิสิตตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นสำหรับนิสิต มีแพทย์และพยาบาลประจำ โรงพยาบาลสุทธาเวชของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป ตรวจสุขภาพ ทันตกรรม บริการด้านสุขภาพจิต เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
สำนักวิทยาบริการหรือห้องสมุด จะมีบริการให้ยืมหนังสือเพื่อนำมาศึกษาสำหรับในการเรียน และยังมีโซนที่นั่งสำหรับอ่านหนังสือ 24 ชั่วโมง และทำงานสำหรับนิสิต สำนักคอม จะมีบริการให้ใช้คอมพิวเตอร์ และห้องอำนวยความสะดวกที่เรียกกันว่า Study Room และยังมีอีกหลากหลายโซนให้เลือกใช้บริการ สวัสดิการด้านหอพัก หอพักในที่มีความปลอดภัย และมีราคาย่อมเยาที่เหมาะแก่สำหรับนิสิตที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย โรงอาหารในมหาวิทยาลัย หรือที่เรียกกันว่าตลาดน้อย เป็นศูนย์รวมอาหารที่มีราคาถูก ประหยัดและย่อมเยา เหมาะสำหรับนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สวัสดิการด้านเทคโนโลยี ในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ และแอปพลิเคชัน Canva Pro รวมไปถึงโปรแกรม Microsoft Word ที่ให้ใช้บริการฟรีสำหรับนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สนามกีฬา ในมหาวิทยาลัยมีสนามกีฬาทุกประเภท โดยนิสิตสามารถมาออกกำลังกาย และทำกิจกรรมนันทนาการได้
สวัสดิการต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามมอบให้นั้น มีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของนิสิต แล้วคุณคิดว่า สวัสดิการนักศึกษาที่มีอยู่ เพียงพอและเข้าถึงง่ายหรือไม่